สวัสดีค่ะ วันนี้ Rose Story นะคะ มาสวนมะขามเปรี้ยวยักษ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บมะขามไปทำมะขามเปียกแบบเนื้อล้วนค่ะ บรรยากาศที่สวนนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ อากาศจะเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสวนของเรานะคะ จะอยู่ติดกับเนินเขาค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะขามด้วยกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นมะขามนะคะที่เราเก็บได้ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะ เราจะมาเก็บกันใหม่ วันนี้นะคะต้องรีบกลับบ้านค่ะ เพราะว่าใกล้ค่ำแล้วนะคะ เราต้องรีบเดินทางกลับบ้านค่ะ ระยะทางนะคะจากที่สวนนะคะไปถึงบ้านนะคะก็ประมาณ 1 กิโลกว่าๆนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นมะขามนะคะที่เราเก็บจากสวนมาเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะเปลือกมะขามออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มทำมะขามเปียกแบบเนื้อล้วนกันค่ะ หลังจากที่เราแกะเปลือกมะขามเสร็จแล้วนะคะ เราต้องนำรกมะขามนะคะ หรือว่าก้านมะขามนะคะ ออกจากเนื้อมะขามก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจึงจะนำมาแกะเมล็ดออกจาก เนื้อมะขามนะคะ โดยการนำเมล็ดมะขามนะคะ ออกจากเนื้อมะขามนะคะ เราก็จะทำเช่นเดียวกันกับการทำมะขามเปียกแบบเนื้อก้านนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เราก็จะใช้ปลายมีดนะคะ ที่มีความแหลมคม หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะ ที่เราคิดค้นขึ้นมาเองก็ได้นะคะ ในการนำเมล็ดมะขามออกจากเนื้อมะขามค่ะ มาดูความแตกต่างกันนะคะว่าทำไมเราถึงต้องนำรกมะขามค่ะ ออกจากเนื้อมะขามก่อนที่จะแกะเมล็ดออก เพราะว่าเนื้อมะขามค่ะจะไม่ติดรกมะขามออกมานะคะ และการแกะเมล็ดมะขามนะคะ ก็จะสามารถทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็รวดเร็วกว่าเดิมด้วยค่ะ การแกะเมล็ดมะขามนะคะ เราก็จะทำการแกะออกทุกเมล็ดเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เนื้อมะขามก็จะฟูสวยมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าหากเราแกะเมล็ดมะขามนะคะ ออกก่อนแล้วจึงนำรกมะขามหรือก้านมะขามออกทีหลัง เราจะพบปัญหานะคะ ปัญหาของเรานะคะคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แกะเมล็ดมะขามนะคะ ออกจากเนื้อมะขามให้หมดก่อนนะคะ แกะออกทุกเมล็ดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำรกมะขามนะคะ ออกจากเนื้อมะขาม จะสังเกตได้ว่าการนำรกมะขามนะคะ ออกจากเนื้อมะขาม จะทำได้ยากกว่าวิธีการแรกนะคะ ค่ะ เนื้อมะขามนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยค่ะ ซึ่งปัญหาที่เราพบนะคะก็คือ เนื้อมะขามค่ะจะติดอยู่ที่รกมะขามนะคะเป็นจำนวนมากค่ะ
ต้องขยับดูสิ
นี่นะคะก็คือข้อแตกต่างนะคะ เราจึงเลือกวิธีการทำแบบแรกค่ะ นี่เป็นมะขามเปียกแบบเนื้อล้วนนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วในวันนี้ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะมะขามเปียกแบบเนื้อล้วนค่ะ จะมีราคาสูงกว่ามะขามเปียกแบบเนื้อก้านนะคะ มะขามล็อตนี้ค่ะ เราจะจัดส่งให้กับทางพ่อค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่หากล็อตไหนมะขามมีความชื้นมากนะคะ เราก็จะนำไปตากแดดค่ะ เพื่อไล่ความชื้นออกจากเนื้อมะขามก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำมะขามนะคะ ไปแพ็คใส่ถุงถุงละ 10 กิโลค่ะ โดยจะมีพ่อค้านะคะมารับซื้อมะขามถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ใน 1 สัปดาห์นะคะ จะมารับซื้อ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ฝากทุกคนนะคะกดติดตามช่อง Rose Story ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ